อลินยังไม่มาอีกเนี่ย
นั่นสิ
ฉันมาแล้วจ้า
โอ้โห พูดถึงก็มาเลย
แล้วทำไม
อยู่โดดๆอย่าเพิ่งทะเลาะกัน วันนี้ฉันมีอะไรจะบอก
ว่า
ฉันจะเชิญเพื่อนใหม่มาในกลุ่มอะ พวกเธอโอเคไหม
ได้สิ
ได้เลยแต่เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายหรอ
ผู้หญิงอะ งั้นฉันเชิญเลยนะ
เค
Grace invites at Eileen to join the group. Grace invites at Eileen to join the group.
หวัดดี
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 มาแนะนำตัวกันเถอะทุกคน ฉันก่อน หวัดดี ฉันชื่อเกรซ อายุ 20
แก่
ใบหน้าบึ้งและอ้าปากกว้าง
นี่เธอพูดอะไรให้มันระวังปากด้วยสิ
เออ
หวัดดี ฉันชื่ออลิน อายุ19
หวัดดีฉันชื่อวิเวียนอายุ 19
เหรออ่ะ
ฉันไม่ได้ชอบเธออย่าเพ้อเจ้อหวัดดีฉันชื่อลีโออายุ 20
หวัดดีฉันชื่อไอลินอายุ18
งั้นเราไปเล่นแมปเบียววอกัน
ฉันจะเป็นแฟนกับวิเวียนให้ได้เลย